สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ลูกค้ากลับมาพบกับแหม่มอีกแล้วนะคะ ลูกค้าวันนี้ค่ะมีรถมานำเสนออีกแล้วนะคะ ใครที่เป็นสาวก Altis นะคะ มีรถมานำเสนอนะคะ ลูกค้าเป็นรถ Toyota Altis ค่ะ เป็นสีที่หายากเลยนะคะ ลูกค้าเป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้นะคะ ลูกค้าราคาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมนะคะ ลูกค้าช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แหม่มด้วยนะคะ ลูกค้า และฝากช่องทางการติดต่อเบอร์แหม่มเลย จะเป็นเบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ ศูนย์ สาม ศูนย์ หนึ่ง หก สาม ค่ะ เบอร์นี้นะคะ ลูกค้า add ไลน์เป็นเบอร์โทรได้เลยนะคะสำหรับ Toyota Altis สีดำคันนี้นะคะ ลูกค้าไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะคะ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ มีภาษีพรบให้พร้อมเลยนะคะ รายได้ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทค่ะ ซื้อคนเดียวจบเลยนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า เท่านั้นนะคะ และมีโปรโมชั่นตอนนี้นะคะ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานถึง หนึ่ง ปีเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ เป็นบอดี้สีดำนะคะ เป็นรถที่ทุกคนกำลังมองหาเลยนะคะ ลูกค้านานๆจะเข้ามาสักคันหนึ่งนะคะ ในส่วนของทะเบียนรถค่ะ จะได้เป็น หกกไก่ชชดานะคะ เจ็ดห้าศูนย์หก ค่ะ มาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมของเขาเลยนะคะ ลูกค้า ไฟนะคะ ไม่มีรอยแตกหักนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ ลูกค้า ในส่วนของไฟตัดหมอกค่ะ คันนี้ค่ะ ลูกค้า มีให้พร้อมนะคะ รายละเอียดรถสวยทั้งคันเลยนะคะ เป็นรถเดิมๆนะคะ โครงสร้างเดิมๆจากโรงงานทั้งคันนะคะสำหรับยางค่ะ ยางยางนะคะ ก็จะในส่วนของ Bridgestone นะคะ ลูกค้า และเป็นแม็กเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ลูกค้า หนังสือค่ะจะอยู่ในส่วนของข้างตัวรถ วี วี ที ไอ นะคะ เป็นรถเดิมๆ โครงสร้างเดิมๆทั้งคันจากโรงงานเลยนะคะ ในส่วนของกระจกค่ะ คันนี้มาพร้อมกับไฟเลี้ยวเลยนะคะ ที่จับเหมือนกันเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ขออนุญาตนิดหนึ่งนะคะ ในส่วนของหลังคารถค่ะ ไม่มีรอยขีดบีหรือรอยบุบนะคะ ลูกค้าแบบซูมให้ดูเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้าใครที่อยากได้รีบติดต่อกันเข้ามาเลยนะคะ เรามาดูกันต่อเลยนะคะ ในส่วนของยางหลังกันบ้างนะคะ นี่ให้ดูเลยนะคะ ดอกยางก็ยังเต็มๆอยู่เลยนะคะ เป็นรถเดิมๆนะคะ ลูกค้าโครงสร้างเดิมๆบอดี้เดิมๆจากโรงงานทั้งคันเลยนะคะ ในส่วนของสัญลักษณ์ค่ะ หนึ่งจุดแปด อี Altis นะคะ สวยจริงๆสำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้าไฟก็ไม่มีรอยแตกหักเลยนะคะ และได้ไฟเบรกดวงที่สามมาให้อีกด้วยนะคะ รายละเอียดรอบๆตัวรถเลยใหม่นะ สภาพใหม่เหมือนป้ายแดงเลยนะคะ ลูกค้าในส่วนของการเติมน้ำมันนะคะ จะเป็นในส่วนของแก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่งเก้าห้า นะคะ รองรับ อี ยี่สิบ แล้วนะคะ ลูกค้าสาวก Altis ไม่ควรพลาดเลยนะคะ สีดำนานๆจะเข้ามาสักคันหนึ่งนะคะ ลูกค้า เรามาดูกันต่อเลยนะคะ ลูกค้าในส่วนของยางกันบ้างค่ะ ยางก็จะได้ดอกยางเต็มๆเลยนะคะ และเป็นแม็กจากโรงงานนะคะ ลูกค้า ทางด้านฝั่งนี้นะคะ ลูกค้านี่เลยที่จับก็ไม่มีตำหนินะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ เป็นบอดี้เดิมๆโครงสร้างเดิมๆจากโรงงานทั้งคันเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้าดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า เท่านั้นนะคะ ลูกค้าตัวหนังสือข้างนี้ก็จะยังอยู่ข้างตัวรถเลยนะคะ สำหรับรถคันนี้นะคะ มาดูรถตัวจริงได้ที่เพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่ค่ะที่เสรีไทย หกสิบแปด มีนบุรีกรุงเทพนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวแหม่มนะคะ ขออนุญาตนะคะ ลูกค้าพาไปดูค่ะลูกค้าสำหรับนะคะ ภายในรถค่ะเดี๋ยวตามแหม่มมาได้เลยค่ะ <coughs> ขออนุญาตชามนะ สำหรับภายในรถคันนี้ค่ะ จะเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ ลูกค้า <coughs> เป็นรถเดิมๆโครงสร้างเดิมๆจากบอดี้เดิมๆจากโรงงานทั้งคันเลยนะคะ ในส่วนของน็อตทุกตัวนี่ค่ะ ไม่ขยับเลยนะคะ เป็นรถเดิมๆนะคะ ในส่วนของอ่ะเดี๋ยวเราให้ดูนิดนึงนะคะ โครงสร้างของเขานะ เป็นรถเดิมๆจากโรงงานทั้งคันนะคะ ลูกค้าไม่ว่าจะเป็นอ่ะให้ดูก่อนไมล์อยู่แค่แสนสี่นะคะ ลูกค้าสำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้าและนะคะพวงมาลัยค่ะ ปรับเสียงลดเสียงได้เลยนะคะ เป็นเบาะนะ เป็นเบาะหนังด้วยคันนี้นะคะ หนึ่งจุดแปด อี นะคะ ที่วางแก้วมีให้พร้อมนะคะ เกียร์ออโต้ค่ะ แอร์อนาล็อกนะ และมีจอมาให้ด้วยนะคะ ในส่วนของคอนโซลรถนะคะ คอนโซลรถข้างบนนะคะ ลูกค้า อุ้ย คอนโซลรถนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวให้ดูเลย คอนโซลของเขานะคะ ภายในของเขานะนี่ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะคะ มีแอร์แบ็กด้วยนะคะ นี่ถุงพลาสติกครอบอยู่ แอร์แบ็กคู่หน้าหายห่วงแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นรถยนต์เดิมๆ โครงสร้างเดิมๆ บอดี้เดิมๆ ทั้งคันจากโรงงานเลยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ อึ๊บ ไปถ่ายในส่วนของห้องผู้โดยสารค่ะ มาแล้วค่ะสำหรับห้องผู้โดยสารนะคะ ก็จะเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกเลยนะคะ ลูกค้ารถคันนี้ค่ะ ภายในจะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เป็นรถเดิมๆทั้งคันเลยนะคะ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด อี และเป็นเครื่องที่สมรรถนะค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าอะไร ค่อนข้างที่จะทนด้วยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นรถที่แบบใครได้ไปถือว่าคุ้มอ่ะลูกค้าเหมือนใหม่เหมือนป้ายแดงเลย ถูกกว่าป้ายแดงประมาณ สองแสน กว่าบาทเลยนะคะ ไม่ได้ สองแสน จิประมาณ สามแสน เลยนะคะน็อตให้ดูเลยเป็นน็อตเดิมๆโครงสร้างเดิมๆบอดี้เดิมๆทั้งคันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันนิดนึงนะคะ ลูกค้าในส่วนของนะคะ นี่เลยนะคะ ที่เก็บสัมภาระทุกตัวให้ดูน็อตทุกตัวนะคะ ลูกค้าโครงสร้างเดิมๆทั้งคันนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ รายละเอียดรถสวยจริงๆนะคะ ใครได้ไปถือว่าคุ้มเลยนะคะ ที่เก็บอุปกรณ์นะคะ สามารถใส่ได้เยอะนะขนของได้เยอะเลยจิปาถะใครอยากขนอะไรขนไปเลยนะคะ ลูกค้าใส่นะคะ สามารถนะคะบรรจุได้ค่อนข้างที่จะเยอะนะและสมรรถนะค่อนข้างที่จะดีด้วย และรถคันนี้ไม่ใช่รถติดแก๊สและไม่ใช่รถแท็กซี่อย่างแน่นอนนะคะสำหรับ Toyota Altis หนึ่งจุดแปด อี คันนี้นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ใครที่อยากได้รถสวยๆสีดำคันนี้แหม่มแนะนำนะคะคันนี้เลยเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ เปิดในส่วนของห้องเครื่องค่ะเราตามแหม่มมาได้เลยค่ะเดี๋ยวแหม่มขออนุญาตวางโทรศัพท์สักครู่นะคะ มาแล้วค่ะ เรามาดูกันต่อเลยนะคะ ลูกค้าในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะ เครื่องยนต์คันนี้ค่ะ เป็นเครื่องยนต์เดิมๆ body เดิมๆ จากโรงงานทั้งคันเลยนะคะ เครื่องยนต์ค่ะเป็น Duo วี วี ที ไอ นะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ สังเกตได้ง่าย ๆเลยนะคะน็อตทุกตัวนี้ไม่ขยับเลยนะคะ เป็นรถเดิมๆทั้งคันนะคะ น้ำมันไม่เยิ้มเลยนะคะ ในส่วนของเหลวนะแบตอ่าน้ำมันนะคะ ลูกค้าเรานะคะ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเราทำการเปลี่ยนให้นะคะ แบตเตอรี่รับประกันนะคะ ภายใน สามสิบ วันนะคะ ลูกค้าสำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้าใครได้ไปถือว่าคุ้มเลยนะคะสำหรับนะคะลูกค้านะคะ ท่านใดที่อยากมาดูรถตัวจริงได้นะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ลูกค้าเดี๋ยวให้ดูในส่วนของตรงนี้นิดนึงนะคะมอกยังอยู่ครบเลยนะคะ ที่แผ่นเขาเรียกว่าอะไรแผ่นกันความร้อนเหมือนกันนะคะ ลูกค้า สำหรับนะคะลูกค้านะคะลูกค้าใครที่อยากได้รถคันนี้นะคะ Toyota Altis หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพัน นะคะสิบเจ็ด คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ ขอให้คุณมีอาชีพที่ชัดเจนตรวจสอบได้ค่ะ ก็สามารถซื้อ Altis คันนี้ได้แล้วนะคะ ลูกค้ารายได้นะคะ หนึ่งหมื่น นะคะ แปดพัน บาทค่ะ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สิบสอง เดือนนะคะ ลูกค้าติดแบ็คลิสต์ก็ออกได้ค่ะ ขอให้คุณนะคะ มีอาชีพที่ชัดเจนตรวจสอบได้ก็สามารถซื้อรถคันนี้ได้แล้วนะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากค่ะ หนึ่ง บัตรประชาชนค่ะ สอง ทะเบียนบ้านค่ะ สาม สลิปเงินเดือน สาม เดือนค่ะ และ สี่ statement ย้อนหลัง หก เดือนค่ะ ก็สามารถซื้อรถคันนี้ได้แล้วนะคะ ก่อนที่จะจะลาจากกันไปนะคะสำหรับโปรโมชั่นสุดพิเศษของเดือนกันยายนนี้นะคะ ใครที่มาออกรถกับแหม่มหรือมาซื้อรถกับแหม่มนะคะ ลูกค้าแหม่มมีโปรโมชั่นนะคะ ส่งรถสไลด์นะคะ ทั่วประเทศเลยนะคะ ลดค่าดำเนินการให้ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ลูกค้า ฟรีบริการฉุกเฉินให้อีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ลูกค้า ฟรีน้ำมันมูลค่า หนึ่งพัน บาทนะคะสำหรับ Toyota Altis นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดแปด อี คันนี้ไม่ใช่รถแท็กซี่ค่ะ และไม่ใช่รถติดแก๊สแน่นอนนะคะ warranty นะคะ หลังจากการขาย สามสิบ วันเลยนะคะ ลูกค้า ขอบคุณ เอฟ เอฟ เอ้ย เรียกว่าขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่รับชมนะคะสำหรับนะคะ ช่องทางการติดต่อเบอร์แหม่มนะคะ จะเป็นเบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ศูนย์สาม ศูนย์หนึ่งหกสาม นะคะ ลูกค้า เบอร์นี้ค่ะ add ไลน์เป็นเบอร์โทรได้เลยนะคะ ลูกค้า หรืออยากมาดูรถตัวจริง test ได้ได้นะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ สำนักงานใหญ่นะคะ ลูกค้าที่เสรีไทย หกสิบแปด มีนบุรีกรุงเทพนะคะ เปิดทำการทุกวันเลยนะคะ มี สอง สาขาค่ะ และอีกที่หนึ่งที่เสรีไทย เก้าสิบห้า นะคะ ลูกค้า เปิดตั้งแต่ แปดโมงครึ่งค่ะ ปิด ห้าโมงครึ่งทุกวันเลยนะคะ ไม่มีวันหยุดเลยนะคะ ใครที่อยากได้รถคันนี้นะรีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ตอนนี้สีดำเหลือแค่ สอง คันสุดท้ายเท่านั้นนะคะ ลูกค้า และนะคะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นที่ต่างจังหวัดเลย ลูกค้าไม่ต้องกลัวเลยนะคะสำหรับนะคะวันนี้นะคะ ลูกค้าแหม่มนะคะ ขอฝากนะคะ Toyota Altis ค่ะ เครื่อง หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ไมล์แค่แสนสี่เท่านั้นนะคะ รีบติดต่อกันเข้ามาเลย ใครอยากหารถ Altis สีดำไว้ใช้งานไม่ใช่รถแท็กซี่นะคะ ไม่ติดแก๊สนะคะ แนะนำเป็น Altis ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้นะคะ ลูกค้า ขออนุญาตนะคะ ฝากนะคะคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แหม่มด้วยนะคะ ลูกค้าและนะคะติดตามในช่องของแหม่มคัดรถสวยด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะแหม่มต้องขอตัวลาไปก่อนเลยนะคะ แล้วพบกับแหม่มได้ในคลิปถัดไปว่าแหม่มวันนี้จะมารีวิวรถอะไรค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ